อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Sakamotodays Weekly ฮะเป็นการมานั่งพูดคุยหลังดูหลังอ่านนะหลังอ่าน Sakamoto Days ซึ่งวันนี้เราอยู่กันกับตอนที่ 230เจนคิดว่าไงบ้าง
เออก็เป็นการสู้กันของคามิฮาเตะกับไอเฮซุเกะ tag team แล้วสู้กับโคมาโนมิแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่า สู้กันไหมก็ เหมือนจะประชันฝีปากกันมากกว่าเพิ่งมาสู้กันสามช่องสามแบบนิดนึงอ่ะทีละช่องแล้วก็ด่ากันต่อแล้วก็สู้กันอีกช่อง
เออ มาประคำกันนะแต่ว่า ส่วนตัวผมค่อนข้างจะดีใจนะแบบขอขอบคุณอาจารย์ที่ไม่กักนะแบบเปิดตัว คามิฮาเตะมาตอนก่อนตอนนี้ก็ เล่นต่อเลยอ่ะเออดีดีอะ
อืม ไม่ตัดไปคู่ลูก
ใช่ใช่ใช่ไม่ตัดไปคู่อื่น แต่ช่วงแรกผมรู้สึกมันแอบเว่นเวอร์เหมือนกันนะ ช่วงแรกที่มันมาเถียงกันนะ
เออบอกว่าอะไรนะจะบอกว่าสถิติของฉันไม่สำคัญงั้นเหรอ เนี่ย
อืมอืม
ก็จะได้ครับคามิฮาเตะมันเพื่อนน้อยมันสังคมเอ้ยศาสตร์นี่มันต่ำ
เออแต่ผมว่าก็ในทางหนึ่งก็แสดง character ของคอมพิวเตอร์ได้ดีแหละแต่นะมันก็ <laughs> แหมเราอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงต่อ แล้วฉากต่อสู้แม่ง มันเอาปืนมาฟาดจริงๆด้วยวะ ว่าเฮ้ย
คือแบบไอ้เหี้ยคือ เนี่ยก็ไม่ได้คือโอเคเอาเราตัดตอนท้ายไปก่อนนะแต่ว่าไอ้ฉากต่อสู้แบบ hand to hand เนี่ยไม่ได้คาดคิดเลย ไม่ได้คาดคิดเลยว่ามันจะมีขึ้นมา
เออ
เอาปืนฟาดเอาปืนรับเอามือทุบมาเลย เหลือเชื่อ
จริงผมแบบ เออเคยไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็พูดเล่นๆแหละว่าเดี๋ยวคามิเตะเอาปืนมาฟาดนะครับถ้ามันโดดลงมากลางสนามรบคนนี้แต่ผมไม่ได้เอาจริงเว้ย เฮ้ยเป็น sniper มึงเป็น sniper เฮ้ย
กระโดดลงมาแล้วสู้เก่งเลยนะ
เออ
ก็เห็นแหละว่าโหดโหดแบบคุมาโนไอ้คุมาโนมิกากเลือดอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่เอาปืนฟาดอะ เอาปืนแท่งเรียวๆ <laughs> เอาปืนกับกระบอกปืนแท่งเรียวๆรับบัตรคุมาโนมิได้เนี่ยอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะแบบโอ้ นี่มึงปืนมึงก็น่าจะโมมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วัตถุดิบที่ใช้ทำนี่น่าจะของดีอะรับหมัดดุนๆได้ด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแกนงัดเหรออย่างนั้นอะ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าตรงไอ้ปืนนี่คืออะไรของคามิฮาเตะนะเพราะว่า ไอ้ตอนที่มันหิ้วเขียวกระโดดเนี่ยเอ๊ะแล้วมือไหนจับปืนวะ
อ่าอ่าอ่า
คือปืนติดหัวเหรอหรือว่าไงเริ่มชักจะงงขึ้นเรื่อย
ไม่ไม่รู้สิ เป็นนี่ป่ะเป็นปีศาจปืน sniper ป่ะ
ทำสัญญากับปีศาจปืนแล้วเปลี่ยนหัวเป็นปืน
เออ <laughs> ทำสัญญากับปีศาจปืน sniper มันเลยปืนเลยโผล่ที่หัวอย่างนั้น
อืมเป็นไปได้เนอะต้อนรับเชนซอแมน
ครับ
มาสัปดาห์หน้าแล้ว
เออว่ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว The Movie Chainsaw Man จะเข้านี่ว่ะ โอเคเดี๋
ถูกต้อง
ยวก่อนไว้ค่อยเมาท์มอยนะไอ้ The Movie Reze เนี่ย แต่ว่าขอพูดถึงฉากต่อสู้อีกสักหน่อยละกันก็จะเห็นว่าไอ้ตัวพี่โอตาคุแมนเนี่ยก็ยังไม่ได้แต่ว่าล้มไปเลยนะก็ไม่ได้หมอบตั้งแต่ตอนก่อน ตอนนี้ก็ยังมีบทอยู่แล้วก็โดนเฮสเกะโดนคามิเตะสอยไปนะ ก็ถือว่ายอม
คาเมเตะยิงเข้าแฮะ
ผมไปนั่งดูอ่ะตอนแรกผมนึกว่ามันยิงเข้าแล้วมันยิงเข้าแบบยิงทะลุเลยอ่ะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ยิงเข้าไหมมันอาจจะแบบเหมือนยิงกระแทกเฉยๆอะไรเงี้ยแบบกระแทกคางอ่ะ
แต่มันดูเสยคางแต่ไม่รู้ว่าทะลุไหมแต่แบบคือผมอะเซ็งนิดนึงตรงที่ว่าแบบว่าคาดหวังว่าคาเมเตะออเดอร์แล้วจะเอา
อืม
จริงอะไรเงี้ย เออแต่ว่าตอนที่แบบว่าเน็ตมันช้าใช่ปะแล้วตอนโหลดแล้วเห็นแบบว่าให้เฮสเกะมีคนยิงเนี่ยก็เลยเตรียมใจไว้เลยว่าเออ มาโนมิไม่ตายแล้ว
อ๋อเออตอนแรกเราคุยกันไว้นะว่า มันถ้าออเดอร์โรงงานจริงเนี่ยมันต้องมีแล้วล่ะมันต้องมีคนตายแล้วล่ะ
เออแล้วคาเมเตะก็ขู่ไปด้วยว่าวันนี้เป็นวันตายของเธออะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โหเสียใจอ่ะ คือโอเคขอโทษแฟนของมันมีด้วยแต่แบบเฮ้ยพี่
<laughs>
พูดแล้วอ่ะ
มันนานแล้วนะมันนานแล้วบทเจ๊ก็เด่นมานานละ
อืมแล้วออเดอร์อุตส่าห์ลงแล้วถ้าไม่ใช่เตะระดับนักฆ่าออเดอร์ไว้ชีวิตนี้มันจะขัดลุกนะแบบว่า fight เดียวที่ออเดอร์ไว้ชีวิตกันเนี่ยก็คือไอ้นี่วะไอ้ชิชิบะที่ไว้ชีวิต เชื่อนะ
เออยศมุระป่ะ
อาจารย์มันอะเออเพราะมันก็เข้าใจได้ว่าเป็นอาจารย์ศิษย์กันอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบหยวนๆให้ได้แต่แบบไอ้นี่ถ้าว่าชีวิตนี้ผมว่ามันจะผิดวิสัยออเดอร์นะ
หรือไม่ก็ถ้าทำแบบไอ้นี่หน่อยก็ให้มันเถียงกับเฮซึเกะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยอย่านะอย่าฆ่าเลย อะไรทำนองนั้น ก็พอทนนะอันนั้นก็พอทนแต่ถ้าสมมุติเปิดมา คามิเตะแบบ ปล่อยไว้เลยอันนี้ <laughs> ผมจะงงๆหน่อยผมก็คงเขินๆหน่อยแหละ
เอออาจารย์อาจารย์อาจจะไม่กล้าฆ่า
อืม นะก็ดูอีกทีว่าจะเอาเหตุผลอะไรมา save เจโคโนมินะตอนนี้ครับ เออแต่คิดไปคิดมาผมแอบนอยเหมือนกันคือผมอะบ่นตอนก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮ้ยอุตส่าห์เห็นแบบเป็นคู่ tag team sniper คู่ทั้งทีอะ ผมก็อยากเห็นแบบการใช้อาวุธปืนแบบ sniper คู่สู้เหนือจินตนาการสักหน่อยอะแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเหนือจินตนาการแบบนี้อะแบบเอาปืนมาไล่ฟาดอะ
แบบคามิเตะเองยังไม่ยิงเลยอะ
เออ
เองยิงเป็นนัดเดียวเองวะ
แล้วเราไม่ได้ยิงแบบชิ่งยิงแบบอะไรก็ยิงเสยแบบตรงๆเลยอะ
ตอนแรกนึกว่าที่ชี้เฮลิคอปเตอร์ก็คือฉันทิ้งกระสุนไปด้านบนแล้วแล้วกระสุนตกมาโดนใบพัดเข้าหัวอะไรเงี้ย
เออ
เท่ๆสรุปก็โอเค โอเคก็เจ๋งดีเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างนี้ไว้
อืม โอเคต้องบอกว่าไงดีมันเป็นความ ย้อนแย้ง <laughs> ผมแบบ เป็นสองจิตสองใจอ่ะคือใจหนึ่งก็ชอบนะความสร้างสรรค์ของ Sakamoto Days แบบก่อนๆอ่ะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็แบบแหมเราคาดหวัง <laughs> แหมก็อยากเห็นมันยิง
เฉือนๆดิบ
เอออยากเห็นแบบมันยิงปืนแบบยิงชิ่งยิงเข้าเนื้อเข้าตัวบ้างอ่ะ
ๆเออโดนคุมาโนมิโดนน้อยไปนะที่ทำกับเฮสเกะเนี่ย
เออ อืมครับ
แล้วยิ่งมาพูดถึงเฮียวอย่างนั้นอีกโอ้โหแฟนๆเฮียวนี่แบบ
เออใช่ใช่แฟนเที่ยวนี้กำหมัดแล้วเจ๊ต้องโดนแน่ตอนนี้
<laughs> คิดว่าเบาไปนิดนึงแต่อย่างน้อยก็ถือว่าให้เฮสเกะเป็นคนปิดฉากเนาะ
อืม ครับก็ถือว่ารับได้อ่ะคราวนี้เข้าสาระกันสักนิดหนึ่งแวะเข้าสาระนิดนึงตอนต้นไลฟ์เดี๋ยวมีคนถามว่า มันทำได้ยังไงครับหลักการในการไอ <laughs> โจมตีในตอนสุดท้ายเนี่ยมันทำได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็คืออากาศถูกแทนที่ด้วยความเร็วสูงครับ นึกถึงง่ายๆก็คือ ไงดีอะไอเวลาชาวอินเดียแดงเขาจะส่งสัญญาณกันอะเขาจะเอากองหนังสัตว์ผึ่งไว้ด้านเดียวแล้วก็เอามาหน้าควันไฟครับผมแล้วก็ตบกองทีเนี้ย พอเวลาหนังกองมันสั่นอะมันจะดันอากาศที่อยู่ในควันที่อยู่ในนั้นอะขึ้นไปแบบรวดเร็ว เออทำให้แบบว่าสัญญาณควันถูกส่งเข้าไปในอากาศ get นะลองนึกภาพออกทีเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเฮลิคอปเตอร์อะชนอุโมงค์แบบเร็วใช่ไหมครับผมอากาศที่อยู่ในอุโมงค์อะก็เลย
อ่า
ถูก แรงสั่นจากการชนเฮลิคอปเตอร์อะ ไปทางออกอุโมงค์แบบรวดเร็วพอดี ก็เลยมันเลยเหมือนกับเป็นกระสุนอากาศ
อ่าเออ
ผมรู้สึกว่าที่หอดูดาวอ่ะจะมีพิพิธภัณฑ์ของเล่นอยู่ แล้วก็จะมีอันนี้ให้เล่นเหมือนกันจะให้คนหนึ่งยืนฝั่งหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็ยืนฝั่งหนึ่งเราต่อยฝั่งนั้นแรงๆอ่ะมันก็จะมีกระสุนอากาศไปชนอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ฝั่งได้เหมือนกัน ที่เราไปเที่ยวดูนะครับค่าเข้า ในเอกมัย
เออ
มีให้เล่นมีให้เราไปลองเล่น
เออเกมเสนอหลักการนี้ดูเข้าเขากว่าดูรุนแรงกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเรื่องเหมือนแบบ แรงเรียกว่าไงวะแรงดันอะแรงดันอากาศอะเหมือนกับเวลาคุณบีบ <laughs> คุณบีบหัวสายยางฉีดน้ำเลย
อืมจริงๆมันคือการไล่อากาศมันคือหลักการกับเรือแดงนะถ้าคือผมเข้าใจนะ
เออ
คือการอากาศจู่ๆแบบโดน impact แล้วก็เลยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง
อ่าเออเออ ว่าก็
แต่แบบ แต่ในเรื่องนี้เองโยนรถไฟเองต่อยกันตายเจ็บเจ็บอย่างเงี้ยโดนแค่นี้ไม่น่าจะกระเด็นขนาดนี้มั้งแบบสเกลมันดูเป็นแปลกๆนะคืออันนี้มันก็เจ็บแหละเพราะ
เออ
ตกมาแรงถูกป่ะแต่แบบเอ มันก็ไม่น่าจะเจ็บขนาดนี้เปล่าวะ
เออ มันก็ดูแรงจริงแหละในตอนท้ายอะเป็น รถกระจุยอะ <laughs> รถ รถบี้อะ เสาไฟฟ้าหักอะแต่ ผมว่าก็ยังไม่ล้มนะผมว่าคิดไปคิดมาเจ๊โคโนมิก็อาจจะยังไม่ล้มนะ
แล้วจะจบยังไงครับคามิกาเตะยิงปิดฉากเหรอ ดีไปแล้วหมดหมดหมด
อืม
หมดโควต้าตอนละ สู้มาหลายเดือนละคุณ
เออแต่ปืนคามิเตะมันไม่น่ายิงได้นี่มันแบบถ้ามันจะใช้ปืนนี้นะ
โอ้ยจ่อๆก็ยังออกได้หรือเปล่า
แต่กระบอกมันงอได้ด้วย
เออก็จริงฮะโถ่เอ้ยฝึก
นี่ไปดู
sniper แท้ๆ sniper ที่เก่งที่สุดไม่ได้ยิงเลย
สรุป
อะไรวะเนี่ย
สรุปคามิเตะหยิบกล็อกหยิบปืนสั้นออกมา
แต่ว่าไอ้เรื่องนักกล้ามเนี่ยต้องพับไปก่อนแล้วอะเห็นแขนเขาดูบางเหมือนกันนะ
อืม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  มันดูตัวสมส่วนนะมันไม่ได้แบบหนาอะไรขนาดนั้น ผมว่าดีไม่ดีออกมาทรงๆก็คล้ายๆเนี่ยคล้ายๆตัว
อืม
ทาราบาตะ ผมหมายถึงรูปร่างนะ
เล็กๆผอมๆใช่ไหมเรื่องซีซี
เออ ใช่สไตล์หนุ่ม taste ดีอ่ะ <laughs> ดีไม่ดีจะออกเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ย
เออคาเมเตะกล้าม แล้วทำไมเฮียทิเกะต้องอึ้ง
เออเออเออเป็นคำถามที่ดีแบบโอ้นาย ทำไมในหัวผมมันคือ
เออแหละ
คามิเตะเป็น femboy วะผมแบบเฮ้ยทำไมกูคิดอะไรอย่างนี้ได้มาได้เนี่ย
อืม
อ่ะไม่รู้อะก็คงต้องรอดูต่อไปสรุปตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับ
เป็น ไปได้ ก็ต้องรอต้องรอ
เออสรุปตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผยว่าหน้าที่แท้จริงของคามิเตะเป็นยังไง เอ้ยไม่ใช่ว่าตอนหน้าเปิดมาปุ๊บแบบเปิดต้นตอนมาก็คือเปิดหน้าคามิเตะเลยเปิดแบบไม่มีสาเหตุอะ <laughs> อยากเปิดเฉยๆอะ
คือเปิดมาเปลี่ยนปืนเพราะปืนพัง
เออ
มันก็จะโอ้โอ้โอ้แล้วจะปูว่าทำไมต้องนานวะอย่างเงี้ยนะถ้ามันจะเปิดง่ายอะ มันดูห่วงหน้าเหมือนกันนะ
ก็ช็อก ก็ช็อกเลยอะเฮ้ย เอางี้เลย
คงไม่คงไม่
อ่าคงไม่นะ
โอ้แต่ว่าอย่างนี้แล้วสเกลเฮียวเพี้ยนเลยดิ
อืม หมายถึงยังไง
มิเตะดูแบบคามิคาเตะดู hand to hand สูสีกับคุมาโนมิมากๆเลยนะแต่เฮียวนี่
เออ ใช่ใช่
จะตาย ตอนนั้นอะ
เออนั่นแหละผมเลยน้อยใจไงคือตอนไอตอนเขาก่อนหน้าเนี้ยเหมือนเรานั่งเปิด stat ดูใช่ป่ะ คามิเตะมันพลัง power เท่าเฮียวเลยผมเฮ้ย
ตอนนี้เหมือนจะเก่งกว่าไปแล้วด้วย
เออผมเอ้ย แม่งเอ้ย แล้วจุดเด่นของเฮียวกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่แก้ตัวให้ เจ๊แกเหนื่อยเจ๊แกเหนื่อย
อ่ะ อ่ะก็ <laughs> ก็ นะ
เจ๊แกรับ damage ไปเยอะเออเหนื่อยบ้าง
เออเออ
แต่ก็คิดว่าเฮียวก็บอกเสมอนะว่าในออเดอร์มีแต่พวกอัจฉริยะ เฮียวเป็นสายแบบฝึกฝนแบบ
อืม
ด้วยตัวเองมาไม่ได้เป็นแบบ JCC ที่ top รุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นออเดอร์ที่แบบว่าเก็บประสบการณ์เรื่อยๆเรื่อยๆก็
อืม
make sense เป็นคนธรรมดาในหมู่ออเดอร์
เออก็ make sense ที่จะแบบว่า
แบบเป็นออเดอร์ที่ธรรมดาที่สุด
อืม
ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น แล้วก็พี่เหลือคนธรรมดาให้แสดงพลังคนธรรมดาไม่ได้เหรอพี่ตัดคนธรรมดาทิ้งไปคนแรกเลยอย่างเงี้ยนะ เลย
แม่งไงเศร้าอ่ะ
ว่าสไตล์การต่อสู้เฮียวน่าจะเขียนยากหมายถึงว่ามันดูซ้ำเกินไป
อืม
พลังต่อยแรงไงเออ ดูลูกเล่นน้อยมั้ง
โถ่เอ้ย โอ้คำเยเตะมันยังเอาปืนมาฟาดเลยผมว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกถ้างั้นน่ะ มันยังเขียนให้เอาปืนมาฟาดกันอย่างนี้เลยผมแบบ ถ้างั้นจะ มาเตะต่อยสักหน่อยมันก็นะ
มันทำคืนให้เฮียวได้ต้องพูดถึงเรื่องนี้ไหมที่มันเปิดตอนมาด้วยไอเนี้ย Golden Week 2026อ่ะก็คือประมาณช่วงมีนาไหม
อ๋อซากาโมโต้ฉบับผู้แสดงเหรอ
ที่จะมี แต่ว่าส่วนตัวนะผมไม่คาดหวังอะไรกับ live action นะครับเพราะว่า action ของการ์ตูนหลายเรื่องเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรดีๆสักอย่างเลยนะ
อืม
ที่หมายถึงว่าดีระดับ masterpiece นะแต่ว่ามันก็มีตั้งแต่แบบเกรดดูได้กับเกรดอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนแบบ
อืม
ขอโทษนะแฟน Blue Lock แต่ละครเวที Blue Lock นี่ดูแค่ตัดมายัง cringe อะคือแม่งวิ่งกับพื้นอะ
อันนั้นมันเป็นละครเวทีอะนะมันก็ข้อจำกัดมันก็ทำได้เท่านั้นนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า เออนั่นแหละ ก็แอบ cringe นิดนึงคือแล้วแบบพอคนจริงๆใส่ผมสีเฟี้ยวๆอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยดูแบบ
เออ
มัน uncanny valley ไปหน่อยมันดูหลุดไปหน่อย
เข้าใจ ได้มันดูแบบอืมอืม <laughs> อืม ซากาโต้ดีฉบับผู้แสดงเหรอ
อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่า adaptation เป็นยังไง
นี่ไงไปดู
จริงๆอ่ะถ้า adapt ตอนแรกๆอ่ะก็แอบเวอร์นะหรือว่าพลังสเกลมันก็แอบเวอร์นะ
อืมอืม แต่ว่า adapt ในตอนแรกๆ
ให้เป็น comedy ไปเลยผมว่า work
ยังพอทำได้ adapt ตอนแรกอะยังพอทำได้
อืม
แต่เข้าช่วงหลังถึงช่วงสักแบบ อ่ะผมว่าถึงพี่กวางก็เก่งแล้วทำถึงพี่กวางได้ก็เก่งแล้ว
มันไม่ใช่ซีรีส์อะผมว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์นะ
อืมอืม
น่าจะแนวแนวนี้อ๋อถ้าเรื่องที่ดีก็ไอ้นี่ไงไอ้ ป้าไอ้มายากุซ่าที่ผันตัวเป็นพ่อบ้านอะที่เมียห้ามไปต่อยอะ
อ่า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 
เออนั่นแหละสำหรับคนแสดงสนุก ก็คือเป็นแบบในเรื่องแยกไปเลยซึ่งก็คือในเรื่องแยกของยากุซ่านั่นน่ะก็คือจะมีลูกใช่ปะว่าในฉบับอนิเมะอะเขาไม่มีลูก อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็โอเคนะก็ไม่ได้ทำลายเส้นเรื่องหลักแล้วก็มีแบบจุดยืนของตัวเอง
อืม
นะแต่แค่ใช้ตัวละครเดียวกัน
อืม เออถ้าออกมาทรงนั้นก็ไม่เร็วเหมือนกัน
อืม
ดีครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยตอนแรก
จะเป็นเล่าเป็น
อืม
เล่าถ้าเกิดเล่า rom-com part ROE กับซากาโมโตะนะผมให้10 เต็ม 10อยากดู
เออเออเออถ้าอย่างนั้นมันดู
อยากดู
ทำได้ด้วย
rom-com เออดูเป็นหนังได้ใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
แล้วมันมีแบบ ROE โดนลักพาตัวไปสักภารกิจหนึ่งเนี่ยเป็น main เป็นเส้นเรื่อง main อะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย เออถ้าเขียนใหม่ไปเลยอ่ะแล้วก็เน้นไปเชิง rom-com อะไรไปเลยผมว่าแบบนั้นโอเคนะ คือหลายๆครั้งพอมันเป็นฉากที่ทำมาจากกับตัว มังงะตัวอนิเมะแบบเป๊ะๆอะเรามีธงในใจอ่ะแล้วเราเปรียบเทียบอ่ะ
มันอาจจะรู้สึกว่ามันดูไม่ถึงอะใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าแบบทำใหม่ไปเลยทำเอามาแค่กิมมิคหรือเอามาแค่ตัวละครแล้วทำแบบเรื่องใหม่ไปเลยเออผมว่าแบบนั้นน่าจะ happy กว่า
เรื่องที่ยังไม่ได้เล่าเนาะ
อืมอะไรอย่างนั้น ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาทรงไหนแต่ผมว่าส่วนใหญ่ live action มันก็อิงจากเรื่องต้นฉบับอยู่ซะส่วนใหญ่แหละ เออนี่ผมกำลังจะพูดถึงเลย
แต่ยกเว้นดราก้อนบอลเอเวอลูชั่นกับโจโจ้
คุณพิธีกรเราต้องไปดูของ
โจโจ้ live action ก็
ก็มาดิครับ
แอบจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นิดนึงนะ
เหรอโจโจ้นี่มัน
เฮ้ยดูแล้วดูแล้ว
<laughs> ของดีเอ้ย
โจโจ้มันเอาภาคสี่มาตีความใหม่อ่ะ มันจะเร็วกว่าไอ้นั้นนิดหนึ่ง
มัน ผมไม่ได้ดูอะดิผมเลยไม่รู้มันไปจบตรงไหนอะแต่มันก็ตามเนื้อเรื่องอยู่นี่ สู้สแตนน้ำ
ไม่อยู่ตัวละครตามอยู่แต่มันก็แบบ
แล้วก็เจอโอคุยุสึก
ไม่ได้เหมือนร้อยอ่ะ
อืมอืมอืม
คนบ่นคือหมายถึงว่าพอเป็นโจโจ้นะคนก็คาดหวังสูงอะไร
อ่า
เงี้ยแหละเก็ตเหรอ ว่าผมเชื่อว่าแฟน fanbase ซากาโมโตะอะยังไม่เท่าโจโจ้คือโจโจ้มัน fanbase ใหญ่อะมันเลยมีคนแบบเรื่องมากเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแหละเราก็เข้าใจนะคือเขาเป็นแบบแฟนเดนไทอะเขาก็คาดหวังเยอะ
เออ
ซากาโมโตะที่มาแค่สี่ห้าปีสี่ห้าปีก็เยอะแล้วเหมือนกันนะแต่ก็ยังแบบมันก็ไม่ใช่ชั้นตัวโตโจโจ้เนาะ
อืม ผมว่าความกดดันน้อยกว่าเยอะเพราะว่าเออเรียกว่าไงดีคนจากอนิเมะเขาก็ถอดใจกันเยอะผมอันนี้ส่วนตัวเลยนะแบบมองอะแล้วแป๊บเดียวอนิเมะออกมาเมื่อปีก่อนเองใช่ปะ แล้วจะมี live action แล้วอะ
เร็วมากนะเนี่ย
เออเออ
ผมไม่รู้ว่าในญี่ปุ่นมันดังขนาดไหนครับ ว่าแบบ ก็ได้ยินคนพูดถึงเรื่อยๆนะแบบคนไทยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าดังขนาดนั้นเลยเหรอคือ ต้องมี live action เร็วขนาดนี้เลยนะ
อืม แต่ก็รอดูครับผมว่า อาจจะออกมาดีก็ได้ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ไม่คาดหวัง <laughs> ไม่คาดหวัง
อืมสุดจริงส่วนตัวไม่คาดหวังเหมือนกัน
เออตอน
แบบ
นี้เมะลงทุนไปเยอะไงคาดหวังไปเยอะ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เออโอ้โห เอ๊ะแต่เดี๋ยวมีวันพันแมนวันพันแมนซีซั่นนี้เราจะได้ดูวันพันแมนกัน
อ๋อเหรอวันพันแมนอ๋อหมายถึงวันพันแมน3เหรอหรือหมายถึง live action
ครับสาม
อืมอืมอืม มาปะ
มนุษย์ปีศาจ
มาปะทำ โหคุณมันมีแต่ฉากกับ
มั้ง
ตูมตามบ้านระเบิดอะ วันพันแมนภาคนี้อะภาคสองมันมีแต่
เวอร์เวอร์
ภาคสองอะมันยังเป็นแบบคนธรรมดาสู้กันอยู่เออมันก็ไม่ธรรมดาหรอกแต่หมายถึงสเกลมันก็ยังแบบภูทรใช้ปืนใช้ดาบอะไรเงี้ยเตะต่อยกันอะ ภาคสามนี่มัน
ภาคนี้เริ่มเวอร์แล้วเริ่มเอา ไอฮีโร่คาดเอสแต่ละตัวนี่พลังมึงแบบ อาจารย์ตกน่าจะมีแค่อาจารย์มุราตะคนเดียวบนโลกที่วาดได้อะ
อืม ก็รอดูครับรอดู
นั่นแหละเออกลับมาสกาโมโต้ก็นั่นแหละเรื่องไลฟ์แอคชั่นก็ ช่องเรายืนจุดว่าไม่คาดหวังเนาะก็แต่ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตก็จะมานั่งคุยกันแล้วกัน
อืม ครับ แต่ใช้คำว่าดีไม่คาดหวังแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะไม่ได้แบบ แอนตี้หรือไม่คิดว่าแย่อะไรนะผมว่าก็ดีก็ทำออกมาก็ดีก็รอดู
อาจจะออกมาดีก็ได้บางเรื่องก็ดีเหมือนที่บอกอะไอ้เรื่องนั่นอะมาเฟีย
อืม เออ
ไอ้ยากุซ่าแหละนั่นแหละผมชอบเลย คือน่ารักดี เอาเน้นแบบ
ผมคิดอยู่
rom-com part ดราม่าไปเลย
เออชีวิตผมแม่งดู live action เรื่องอะไรวะผมแทบไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ไม่
เออน้อยอ่ะ
ไม่ค่อยมีด้วยครับ จริงๆมันไม่ค่อยมีด้วยก็เลยแอบอึ้งว่าเร็วจังเลย
อืม
มีแล้วเหรอ
ใช่ อ่ะแต่ถ้าสมมติคิดต่ออีกสักนิดนึงผมคิดว่าเรื่อง Sakamoto Days มันจะเป็นเรื่องที่ทำง่ายมั้งแบบทำ live action ง่าย แบบ โอเคฉากแอคชั่นมันตึงมากๆก็จริงแหละแต่ว่าอย่างน้อยๆตัวละครเป็นคนซะส่วนใหญ่ไง แล้วระบบพลังอย่างน้อยๆมันก็เป็นแบบเตะต่อยยิงปืนใช้มีดใช้ดาบอะไรเงี้ย
เออมันไม่ต้องมา CG ปราณอัศนีอะไรเงี้ยเนาะสมมติถ้าทำได้ค่าสุด
เออมันไม่ต้องมา ถึงกับแบบทำแบบดันดันเงี้ยสมมติแบบดันดัน live action นี่ผมว่าก็หนักนะ
หนังอบ CG เลย
เออ ดันดัน live action นี้น่าจะต้องทำออกมาเป็นแบบ ต้อง scale Conjuring อ่ะ
นั่นแหละครับ พูดถึงตอนต่อไปดีกว่าคิดว่าจะเป็นยังไง
ครับ โอ้ตอนต่อไปเหรอโอ้อันนี้มันจบอย่างดีนะตอนนี้มันจบแบบดีเลยอะถ้าสมมติ จะเล่าต่ออีกหน่อยนึงของไฟนี้เห็นนะว่าเออจะทำยังไงกับคุมาโนมิต่อผมว่าอันนี้ก็โอเค แหละจะได้จบตรงนี้แบบจบดีๆไปเลยอะแล้วก็ไปเล่าคู่อื่นผมคิดว่าอาจจะ อ่ะมีสองทางจะไปเล่าคู่ลู่ต่อไหมจะได้จบๆไปจะได้เคลียร์ให้มันหมดๆไปแล้วค่อยไปต่อหรือว่าจะตัดไปเปิดปมเพิ่มไปฝั่งกับก็คงไปฝั่งซากาโมโต้แหละ ผมคิดว่าคงไม่ย้อนกลับไปเล่า
อืม
นางูโมะละ <laughs> เสียใจด้วยนะครับคือก็อยากเห็นนางูโมะแหละแต่ผมว่าคงไม่ย้อนกลับไปเล่านางูโมะในเรื่องนี้
หรือว่านางโงโผล่มาบนรถไฟอีกคนหนึ่งเหมือนที่เคยบอกไว้
บ้าเอ้ย <laughs> บ้าเอ้ย
แล้วขอฉากสู้หน่อยเถอะไม่งั้นอาจารย์จะ introduce โอกิมาทำไมว่าถ้ายังไม่ให้สู้จะไม่ให้โอกิสู้เต็มไฟสักไฟเลย
เออเออ ก็จริงก็จริงเฮียแกโผล่มากักๆตลอดเลย อ่ะ
อะไรครับ
ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่เล่าไปฝั่งลูกก็เล่าไปฝั่งซากาโมโตะ หรือถ้าใจดีหน่อยหันไปเล่าอากิระบ้างก็ได้นะ
เดี๋ยว จานหักศอกแล้วนางโง
<laughs> ไปเล่าถึงอากิระบ้างก็ได้นะถ้าใจดีหน่อย นิดนึงสักนิดนึง เราไม่ได้เห็นอากิระมานานมากแล้วนะหรือเปล่า
โอ้ยนานนะตั้งแต่ไอตอนที่เริ่มแจกกระสุนสามนัดอะ
อืมอืมอืม
ครึ่งปีที่แล้วมั้ง
ครับ
ครึ่งปีแล้วเหรอเนี่ยเออจากนั้นแหละ
โอ้โห โหตั้งแต่เดือนนู้นเลยเหรอ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืมใช่ไกตอนกระสุนสามนัดอะ กระสุนสามนัดคือช่วงแรกๆที่เราเริ่มมีสกาวตัววิกเลียนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ โอ้ ก็นั่นแหละแต่ผมจะดีใจที่สุดนะถ้ามันกลับไปเล่า นางงูโมะสักทีอะ แต่ผมคิดว่าดูทรงมันไม่น่าจะไม่ว่ะเก้งคิดว่าจะย้อนกลับไปไหม
ไอ้ก็ควรจะกลับไปนะครับมันเล่นเปิดไฟแรกนะพี่จะไม่เป็นอันนี้จบแล้วเนี่ยกลับไปสักนิดเถอะแวะไปดูก็ได้
เออว่ะ เออเออตัดสักช่องหนึ่งก็ได้ให้มันเห็นแบบเห็นโอกิสู้กับนางงูโมะแล้วโอกิแบบอวยอะ <laughs> อวยตัวละครก่อนจะตัดไปเล่าไอ้ตัวนั้นก็ได้อะถ้าสมมติจะเล่าให้แบบ ไปโผล่สักหน่อยนะไปแบบแวะๆสักหน่อยอะ
อืม
เฮ้ยแต่นอกจาก
เช่นแบบว่าอะไรนะสมาชิกใหม่ของ New Order นะไม่แพ้หรอกแล้วก็ตัดมาคุมาโนมินอนแองแรงเลย
เออตัดไปคู่คุมาโนมิตัดไปคู่ลู่ตัดมาโอตาคุแมนอะไรเงี้ย ก็ว่าไปอย่างหรือจะแบบ
อืม
เออ อะไรอะสมาชิกใหม่ของ New Order น่ะมันมีคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดแล้วค่อยตัดแบบเป็นคุณแม่ยืนดักรอรถอยู่อะไรเงี้ย
คุณแม่จะเจอใครวะ เจอ ROE เหรอ
เอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้อันนั้นพีคเกินไปว่า Absolute Cinema ท่านน่ะ มันก็คุณเอาอีส้ไม่ได้แน่ๆมั้งสู้ไม่ได้แน่
เป็นคุณแมู่ เฮ้ย ไม่ ไม่เคยมีตอนไหนในการ์ตูนที่บอกว่า ROE เป็นคนปกติไม่มีพลังนะครับ
ๆเออว่ะหรือว่าจะเปิดมาสรุปเอาอีกเก่งเก่งมาก
แค่ไม่อยากใช้พลังฆ่าใคร
เอ้ยนี่ไงตอนนั้นตอนทำครัวตอนทำครัวตอนเลสมันยังไอ้นี่เลยตอนเลสมันยังตกใจเลย
แล้วก็มีคน ว่าใช้มีดได้เก่งมากใช่ปะ
เออโอ้ฝีมือแม่บ้านคนนี้สุดยอดเลย
ผมว่ามันต้องอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบว่าแม่บ้านบอกว่า นี่ไอฉากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบอกว่านี่มันบอกได้ว่าตำนานนักใช้มีด JTC รุ่นอะไรอะไรเงี้ย
โอ้ โหถ้าขนาดนั้น
ไปเจอแล้ว
ก็ พีคจริงอะผมว่า
เออ
เกินจะคาดอะใครจะไปคาดที่ได้
แล้วเรื่องงั้นแม่ลูกอ่อนเราจะจับคู่กับใครล่ะ
เออมีคนเชียร์คุณโอซารางินะเนี่ยคุณน้ำตาลเชียร์โอซารางิแล้วก็หลายๆคนก็เชียร์โอซารางิ
อ๋อ โอซางิน่าจะดู OP ไปนะครับถ้ามีตัวละครที่แบบเลเวลเดียวกับโอซางิโผล่มาเลยอะ
อืมอืม
เออแต่อาจจะเป็น fight เร็วๆเหมือนคามิฮาเตะนี่ก็ได้นะคามิฮาเตะรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรกับคุมาโนมิเลย
เออ ว่าแต่มันจะไปซ้ำกับมันจะเป็นมุกซ้ำกับไอ้นั่นเปล่ากับตอนที่ อ่า ฆาตกรโรคจิตมันไอเนี่ย ไอตัวดำอ่ะ
อืม จำได้จำได้แต่พวกนี้มันเอ็มชื่อว่านี่ไอโอซารากิมันเก่งนะมันถึงว่าตัวละครโผล่มาใหม่อ่ะถ้ามันเล่าไม่ดีอ่ะมันจะแบบซ้ำซากนะ
เออมัน อืมใช่ผมว่ามันจะลงเอยแบบเดียวๆกันอ่ะ
ยิ่งถ้าแบบจะให้ สูญสีเกินไปก็เฮ้ยแต่โอซารากิแม่งแทบ top เรื่องแล้วอ่ะ
อืม
ผมแอบคิดว่าโอซารากิเก่งกว่าชิบะจริง
เก่งกว่าใครนะ
ๆชิบะ
โอ้ อืมเล่าเออที่มันเล่าหลายๆครั้งมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ
ชิบะมันดูสเกล สเกลปกติว่ะเออมันกับว่าโอซากิแบบชิบะจะพึ่งโอซากิแต่โอซากิแบบว่าไม่เชิงพึ่งอ่ะโอซากิแบบก็แค่ทำตามคุณชิบะเฉยๆอะเคารพอ่ะแต่แบบดูหลายๆอย่างโอซากิแม่งดูโหดไปเยอะ
เออ อืม
ซอยจุไอเทนาริปเปอร์บ้างอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เอฟเฟกต์ต่อสู้ที่พื้นทลายอะไรบ้างอะชิบะมันดูแบบเป็นคนปกติไปเลยอ่ะ
อืม ก็ผมว่าต้องรอลุ้นไป
อืมก็คิดว่า เออต้องรักษา position พลังตรงนี้ดีนะครับอาจารย์ถ้าเปิดมาแล้วสูสีกันเลยเนี่ยโอซากิสูสีกับแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคนมันจะเอะเออนะ
อืม ฮะ โอเคมีอะไรอยากเสริมไหมกับตอนนี้
ก็เป็น ก็เออเสียดายเฉยๆว่าไอ้มุกสุดท้ายก็จริงนี่แหละแต่อยากเห็นอะไรที่มัน เออฟินกว่านี้เช่นตอนที่แล้วแบบ
เออ
ไอ้คามิเตะโผล่มามันฟินเนี่ย
เนอะเนอะ ใช่ไหมแบบคือเราทายมานานมากเราคุยพี่จำได้ว่าเราคุยกันมานานมากว่าเราอยากเห็นแบบศึกคู่
อืม
sniper แต่มันแบบ <laughs> สรุปเป็นคู่ sniper แต่มันเอาปืนมาฟาดนะผมก็เฮ้ย ซะอย่างนั้น อืม
เออเสียดายเฉย
ก็น่าเสียดายอยู่หน่อยๆแต่ดีนะผมว่าตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วเริ่มคืนฟอร์มแล้วผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับไอ้ช่วงก่อนหน้านี้ที่มันแบบเหนื่อยๆเอื่อยๆอะไรก็ไม่รู้อะผมว่าอันตอนนี้ดี
ถือว่า แต่ผมว่าต้องเริ่มมีตัวละครตายได้แล้วนะครับ
รู้สึกคัน
มันเป็นไฟสุดท้ายนะครับ
เออคันไม้คันมือ
ผมไม่ได้โรคจิตเลยนะแต่แบบเออมันไฟสุดมันเป็น final arc แล้วนะมันแทบจะเกือบ final arc แล้วนะ
อืม
จะปล่อยให้เฮียวเทียวกับไอฮารุมะ แล้วก็กาคูตายแค่นี้เองเหรอ
เออ เฮียวกับฮารุมะผมว่าเฮียวฮารุมะเนี่ยเท้าเอวเลยอะ <laughs> แบบภาพมีมเลยอะ แม่งเอ้ยบทผมว่าบทที่สองตัวนั้นน่ะปูมาดีนะเว้ยปูตัวละครมาดีมากนะเว้ย แล้วแม่งเอามาตายแบบอย่างไวอ่ะ
ไปคนละไฟกับครึ่งไฟแล้วก็ไปเลย
เออ น่าเศร้าน่าเศร้าโอเคเรามารอลุ้นแล้วกันนะว่าตอนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงผมว่าตอนหน้าน่าจะไปเริ่มเปิดน่าจะเปิดปมใหม่แบบจริงๆแล้วล่ะแบบ เออ
รอดูตอนต่อไปเลยดีกว่า
โอเคครับ
ไม่งดใช่ไหม
ไม่แน่ใจดูสิเออมันจะ Golden Week นี่ หรือ Golden Week คือของปีหน้านู้นนะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ดิ Golden Week มันคือเดือนช่วงเดือนห้า
ของปีหน้าปะ
น่าจะตอนปีหน้านู้นโอเค
ใช่ใช่
อัพครับตอนหน้าอัพตอนหน้าอัพไม่มีปัญหา
มันไม่น่ามีละ ใหญ่
จะโอเค ทั้งก็สำหรับตัวย้อนหลังก็ปิดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ หากว่ามีอะไรก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะหรือ
ได้ครับ
ถ้าอยากมาคุยกันสดๆในไลฟ์ก็เล็งจังหวะช่วง เฮ้ยเดี๋ยวเราจะปรับรูปแบบรายการเร็วนะ
ที่จะคุยไอ้จำใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ก็ได้แต่อันนี้ก็คุยสัพเพเหระสักแป๊บเหมือนก็ได้มันก็ดึกละพรุ่งนี้ผมเรียน9
โอเค
โมง
ครับผมก็สัปดาห์หน้าจะเป็นไงไม่รู้แต่สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราคุยกันในไลฟ์ก่อนแล้วกัน สำหรับย้อนหลังก็ปิดแต่เพียงนี้สวัสดีครับ